คือตอนนี้มันเป็นจังหวะพอดีด้วย ก็คือผมทำคลินิกเวชกรรมด้านผิวพรรณความงามมา 12 ปีเนี่ยครับ
ครับ
ช่วงที่พีคที่สุดสำหรับสิวผดอุดตันก็คือหน้าร้อน
อืม อืมอืม
นะครับก็คือเข้าสู่หน้าร้อน
อืม
ช่วง จริงๆก็เป็นช่วงเมษาพฤษภานะครับ ช่วงหน้าฝนไม่ค่อย
ครับ
หน้าฝนลดลง
อืม
หน้าหนาวก็อีก feel นึง แต่ว่าสิวอุดตันเนี่ยจะมา มันลักษณะเหมือนนี้ครับ เวลาเราเอาไม่ยังไม่ต้องพูดถึงหน้ากากนะครับ พูดถึงหน้าร้อนก่อน
อืมๆครับ
นะครับ
ค่ะ
อาชีพนักข่าวนักแสดงหรือแม้กระทั่งไม่ต้องอาชีพหรอกครับ ผู้หญิงทั่วไปที่เขาต้องแต่งหน้าลงกันแดดรองพื้นทุกๆอย่างเนี่ยนะครับ
อืม ครับ อืม
มันฉาบผิวไม่เอาแค่กันแดดก่อนกันแดดหลักการในการทาให้มันเห็นผลคือต้องฉาบผิว 100% นะครับฉาบอยู่ข้างบนเพื่อเราป้องกันแสง UV ที่มันเข้ามาในชั้นผิวได้
อืม
ข้อดีมันคือมันต้องฉาบทั้งหมด แต่ข้อเสียมันคืออะไรที่มันอยู่ข้างในมันออกยากครับ เหมือนเราจะขับเหงื่อออกมา
อืม
เราบางคนไปใช้เป็นตัวกันน้ำอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ เราจะขับเหงื่อออกมามันก็ลำบาก มันก็จะกลายเป็นว่าของเสียนะครับ พวกเกลือแร่นะครับ เกลือแร่ตัวไขมันต่างๆ ต่อม
ครับ
ไขมันต่อมเหงื่อไปอุดตัน ก็เกิดสิว อักเสบสิวอุดตันที่เกิดขึ้นมาในช่วงที่เป็นหน้าร้อนพอดีนะครับ ไม่ต้องพูดถึง ช่วงที่ต้องใส่หน้ากากอนามัย เพราะว่าหน้ากากอนามัยนี่ยิ่งทวีคูณเข้าไปใหญ่เลยครับ เหมือนเรานอกเหนือจากเราทา กันแดดนะครับ ทาพวกรองพื้นแล้ว แล้วเรามีหน้ากากอนามัยฉาบอยู่อีกชั้นหนึ่งเนี่ย ก็ ยิ่งทำให้เกิดการอุดตันนะครับ แล้วก็ไม่นับรวมไอของเสีย ความร้อนนะครับพูดถึงไอจาก อาหารที่เราทานนะครับ หลายๆสิ่งเนี่ยมันไปอยู่สะสมในหน้ากากอย่างเงี้ยครับ วิธีง่ายที่สุดเลยนะครับ ก็คือจริงๆแล้วหลักการง่ายที่สุดก็คือใส่ให้น้อยที่สุดนะแต่ว่าไม่ใช่แบบว่าไปถอดนะครับ ก็คือ
เออ
ถ้าเราใส่ออกนอกบ้านนะครับ ว่าเรากลับเข้ามาสู่จุด safe zone เช่นในรถของเรานะครับ
ครับ
ในจุดที่เราไม่ต้องอยู่กับสาธารณชน ไม่ต้องอยู่ในสังคม ไม่ต้องอยู่ใน ระบบขนส่งมวลชนนะครับ ถอดออกและทำความสะอาดเสมือนว่าคุณทำความสะอาดหน้าใหม่ ซึ่งมันเป็นวิธีที่แบบง่ายมาก แต่มันทำยากตรงที่ว่าบางคนฉันต้องไปต่อฉันกลัวแป้งมันจะลบฉันกลัวว่าต้องลง
อืม
อืม
เครื่องสำอางใหม่
อืม ค่ะ
อืม
แต่คุณต้องแลกกันครับ คุณต้องแลกกัน คือวิธีนี้ผมใช้เองแล้วได้ผลก็คือ มาเจอปัญหาตอนนี้บางคนแพ้หน้ากากก็มีหลายประเภทนะครับ บางประเภทเราใช้ยิ่งเป็นหนักเลย
ครับ
บางประเภทขอบมันคม
ใช
อืม
หน้ากาก่ กระดาษนะครับ
ค่ะ
ขอบมัน
อืม
ค่ะ
คมมันเสียสีตลอดเวลา เราก็อาจจะใช้วิธีใส่หน้ากากผ้าบางๆหนึ่งชั้น แล้วก็ค่อยเป็นหน้ากาก
อืม
ที่มันคมๆแต่มันกันได้ดีเนี่ยอยู่ข้างนอกนะครับ
อ๋อ
แล้วก็
ครับ
ถ้าพี่เก๋พี่แฟรงค์จำได้ว่าตอนที่ไปคลินิกผมเนี่ย
ครับ
ผม
อืม
ให้ทั้งหน้ากากผ้าและหน้ากากที่เป็น surgical mask หรือหน้ากากกระดาษ
อา
และผมย้ำว่า
ครับๆ
surgical mask ต้องอยู่ข้างนอกเสมอ คือบางคนไปใส่
อืม
surgical mask ข้างใน แล้วก็เป็นหน้ากากผ้าลายสวยๆอยู่ข้างนอก
อืม ค่ะค่ะ
อา
พังครับพั
ใช่ใช่ใช่
เออ
งเลยครับ เราต้องใส่หน้ากากที่เป็นหน้ากากผ้ามัชลิน หรือว่าอะไรก็ตามแต่เนี่ยอยู่ด้านในครับ หรือเป็นแบบบางคนไปเจอหน้ากากแบบบางๆ
ครับ
คล้ายๆเหมือนถุงน่องนะครับ คล้ายๆแบบผ้าบางๆอ่ะ แล้วก็แปะอยู่ข้างใน
อืม
อันนี้ช่วย
ครับ
ค่ะ
ได้ ก็คือเสร็จแล้วเราถึงใส่
ค่ะ
surgical mask อยู่ข้างนอก
อ
ช่วยได้อย่าง
อืม
ืม
ดีเลยนะครับ ลดการเสียดสี
อืม
อืม
นะครับ ลดการเสียดสีและที่สำคัญก็คือ
ครับ
เวลาที่เรา มันไม่เปลืองกระดาษ มันไม่เปลืองหน้ากากอนามัยด้วย เพราะว่า
ค่ะ
หน้ากากที่เราใส่ชั้นในมันซักได้ แต่หน้ากากชั้นนอกเนี่ย
อืม
มันซักไม่ได้ มันต้องใช้แล้วทิ้งเลย พวกที่เป็น surgical mask พวก N95 หรือว่าเป็นตัวหน้ากากอนามัยปกติ
ครับ
นะครับ
อืม
ค่ะ
สรุปก็คือวิธีที่จะช่วยได้ที่จะบรรเทาได้ก่อนที่จะคลินิกเวชกรรมจะเปิดนะครับ
ครับ
ก็คือ ให้ระยะการใส่เนี่ยมันน้อยที่สุดนะครับ ข้อที่
อืม
อืม
1นะครับ ผมไม่ได้พูดถึงว่า คือถ้าคุณอยู่ในที่เสี่ยงคุณก็ต้องใส่ไปนะครับ ต้องได้อย่างเสียอย่าง แต่ว่าถ้าเกิดเลือกได้นะครับ
อาแน่นอน
อย่างเช่นเราใส่ไปซื้อของเซเว่นไปซื้อของตามร้านสะดวกซื้อนะครับ กลับมาถึงบ้านก็ถอดออกและล้างมือให้สะอาด ถ้าเป็นไปได้ก็ใช้โทนเนอร์เช็ด นะครับหรือว่าล้างหน้าด้วยน้ำดื่ม
ครับ
ผมจะย้ำเสมอว่าช่วงนี้เนี่ยเราอย่าไว้ใจน้ำประปา
ครับ
เพราะว่ามันมีความกร่อย ความเป็นกรด เป็นด่างอะไรมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นเราใช้น้ำดื่มที่ไม่ใช่น้ำแร่นะครับ ลูบ
ครับ
ค่ะ
หน้ารอบหนึ่งก่อน หลังจากถอดหน้ากากลูบหน้ารอบหนึ่งแล้วก็กระดาษสะอาดเช็ด
อืม
นี่คือ
อ
อืม
วิธีการ
ืม
แต่บางทีเนี่ยทำไมถึงต้องทำอย่างนั้น
อืม
เพราะว่า ช่วงที่เราใส่หน้ากากที่เราคาดเอาไว้เนี่ย เวลาที่เราเดินออกไปข้างนอกไปเจอคนเราพูดเนี่ยนะครับน้ำละอองน้ำลายของเรา มันไม่ใช่มีแค่น้ำลาย มันมีขี้ฟันเราด้วย
อืม
อืมเข้าใจเข้าใจเออ
บางคนมี ช่องคอ บางคนคออักเสบ บางคนมีเศษอาหารติด
เออ
แบคทีเรียใช่ไหมคุณหมอ
ฟัน
เออ
ถูกต้องครับ
แบคทีเรีย
ใช่
แบคทีเรียนี่แหละครับ แล้วก็
อ๋อ
มีกลิ่นอาหารนะครับ เลยลองประมาณ
อืม
ค่ะ
ลองทานกระเทียมเนี่ยจะรู้เลย <laughs> หน้ากาก
<laughs>
เราจะพูดวนอยู่อย่างนั้นนะครับคือ
ก็มีกลิ่นเนาะเออกลิ่นมันจะอบอวลอยู่ในเนี้ยอืม
ไอ ถูกต้องครับมันไม่ใช่กลิ่นครับ
อืม
มันมีไอน้ำด้วย มันทำให้หน้าตรงนี้บริเวณนี้มันชื้นแล้วก็มันกว่าปกติ
อ๋อครับ
ถ้าเราถอดอย่างเดียว
อืม
พอมันจะไปเจออากาศ เจอความเย็น เจอปุ๊บมันแห้งก็จริงครับ แต่สิ่งสกปรก
อืม
ค่ะ
จะอยู่ที่ฉาบอยู่ที่หน้าเราตาม
ยังอยู่
โอ้โฮ
รอยหน้ากาก
คือมิน่าคุณหมอ
นะครับเพราะฉะนั้น
เออ
มันขึ้นแต่
อืม
ครับ
ตรงนี้เลยอ่ะมันขึ้นแต่ตรงนี้
อืม
ถูกต้อง
จริงๆแต่ทีนี้เนี่ย
นี่ไง
ใช่
ฟางก็ใช้
นี่ฟางมีท่านผู้ชมบอกมาเลยว่านี่ไงฮะเนี่ยบอกว่าสิว
คะ
ครับครับ
ขึ้นรอบปากแล้วค่ะ
ปาก <chuckles> คิดถึงหมออ้ำ
ใช่ใช่ ไม่แปลกไม่แปลก
<laughs>
ไม่
เออ
แล้วก็
แสดงว่าที่เกิดขึ้นตรงนี้คือเป็นเพราะว่า <chuckles> ปัญหาจากการใส่หน้ากากเลยใช่ไหม
จะใส่หน้ากาก
อืม
อันดับหนึ่งเลยครับอันดับหนึ่งเลยครับแล้วบางทีเราพูดเนี่ยปากเราเสีย
เออ
เรื่องที่สองก็คือนอกเหนือจากไอน้ำขี้ฟันเรา
ค่ะ
นะครับน้ำลาย
ครับ
ค่ะ
เราน้ำลายบูดอะไรก็ตามความร้อนความอบอีกเรื่องหนึ่งก็คือการเสียดสี
อืม
นะครับการเสียดสี
อืม
อืมขอบของมันขอบของมันจะถู
สำคัญมาก นะครับบางครั้ง
อืม
ประเภทของหน้ากากนะครับประเภทของหน้ากากหน้ากากบางประเภทเป็นแบบที่ซักได้ซื้อมาเราใส่เลยปัญหาเกิดเราจะได้กลิ่นของสี
ค่ะ
กลิ่นของ
ใช
อืม
ผ้าเหมือน่ผ้าที่เรา
กลิ่นของผ้า
ใช่ๆๆ
เหมือนเสื้อ เราจะได้กลิ่นพวกนี้ไปซักก่อนนะครับอย่ารีบใช้ซักเสร็จ
ค่ะ
อืม
แล้วเนี่ย ที่สำคัญก็คือตากเอาไอ้ผงซักฟอกหรือว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มให้มันสะอาดจริงๆแล้วตากบางคนกลายเป็นว่าไปซัก
อืม
อืม
หอมนะครับแต่เวลาเราใส่เนี่ยเรามีไอละอองเรามีเหงื่อโดนน้ำลายไอ้น้ำยาปรับผ้านุ่มหรือผงซักฟอกมันละลาย
<clears throat>
ก็กลายเป็นหนัก
อืม
ค่ะ
กว่าเดิมอีกระคายเคืองเบิร์นไปหมดอะไรเงี้ย
โอ
คือ้มันเป็นเรื่องเล็กๆที่เป็นเรื่องยิ่งใหญ่มากนะครับ
โอ้
คือฟังถามงี้คุณหมอว่าเวลาไปเนี่ยควรจะพกหน้ากากอนามัยไป2อันไหมในระหว่างวันเพราะว่าจะได้เปลี่ยนแล้วก็ถ้าเกิดว่ากลับมาที่บ้านแล้วเนี่ย
ครับ
วิธีการทำความสะอาดหน้าควรจะทำยังไงให้มันแบบสะอาดจริงๆครับ
ครับ โอเค
อืม
ผมที่เราเจอกับตัวเองที่เจอกับคนไข้ในคลินิกนะครับ
ครับ
ปัญหาพวกนี้มันคือปัญหาของการอุดตันของสิ่งสกปรกระหว่างวัน นะครับ
อืม
คำถามที่บอกว่าต้องเอาหน้ากากอนามัยสำรองไปหรือเปล่าเอาไป2 อันได้ไหมคำตอบก็คือเอาไปมากกว่า2เลยครับ
อืม อืม
ตามการใช้งานจริงเปรียบเทียบเหมือนกับว่าเฮ้ย
ครับ
ผมเป็นนักกีฬา
อืม
หรือว่าผมเป็นคนเหงื่อออกเยอะแล้วผมเป็นคนแพ้เหงื่อ
อืม
นะครับผมต้องพกเสื้อไปกี่ตัวในแต่ละวันไม่เท่ากัน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้พกหน้ากากไป1แพ็คเลยครับเพราะว่าบางครั้งถ้าเรา
อืม ครับ
feeling เราถ้าเรารู้สึกว่าหน้ากากมันมีกลิ่นมันอับชื้นมันเริ
อืม่
มไม่สะอาดแล้วให้เปลี่ยนเลย
ค่ะอ
อ๋อ
ไม่ต้องรอ
ืม
ไม่ต้องรออืม
เพราะว่า
อืม
ณเวลาตอนนี้ครับ ผมคิดว่าราคาหน้ากากเริ่มลงแล้วหน้ากากผ้าเริ่มไม่แพง
อืม
Surgical
ใช่
ค่ะ
Mask เริ่มหาได้แล้วแล้วถูกลงนะครับซึ่ง
ครับ
ถ้าเรายอมเสียตรงนี้ต้นทุนตรงนี้ไปเนี่ยเราจะไม่ต้องเสียต้นทุนมานั่งจ่ายเงินในการทำหน้าอีกเป็นหมื่นๆ
อืม ครับ
นะครับซึ่ง
อืม
อืม
ข้อแรกก็คือว่าพกไปเลยครับไม่ใช่พกแค่2อันผมได้ยินเสียงคุณฟางละเพิ่งมาอีก
อืม
อ่ะค่ะค่ะ
อืม
ไม่พกเป็นแพ็คไปเลยครับติดกระเป๋าสะพายนะครับแพ็คหนึ่งอาจจะสัก10ชิ้นหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ติดรถเอาไว้ แล้วก็เปลี่ยนเมื่อรู้สึกว่าเราผ่านสมรภูมิมา <laughs> เช่นบางคน
อืม
ขึ้นระบบขนส่งมวลชนนะครับ
อา
ขึ้น BTS MRT อันนี้เป็นเทคนิคของแพทย์นะครับก็คือเราใส่หน้ากากตอนขึ้น
อา อืม
BTS MRT เราทำ
ครับ
ค่ะ
Social Distancing ตอนก่อนจะเข้า รถไฟ แต่เข้าไปแล้วเรากลายเป็นโซเชียลปลากระป๋องปิ้ง
ครับ
<laughs> มันไม่ใช่
<laughs> ครับ <laughs>
ดิ
แน่นแน่นเหลือเกินอัดแน่นเหลือเกิน
เข้าใจความหมายไหม มัน มันยิ่งกว่ามันไม่รู้เพื่ออะไรอะฮะเหมือนแบบ
เออๆ
เรา เป็นครอบครัวเดียวกันพ่อแม่ลูกสามีภรรยานอนเตียงเดียวกันพ่อแม่บ้านเดียวกันนั่งรถคัน
เออ
ใช่
เดียวกันมาแต่พอมาถึงร้านชาบูคุณต้องนั่งแยกโต๊ะต้องมีฉากกั้น
ใช่ ต้องแยก
อาถูก
<laughs> เพื่ออะไรเพื่ออะไร
นั่นเนี่ยอันนี้ก็เป็นประเด็นเหมือนกันอืมครับ
คือมันไม่มีประโยชน์ แล้วก็ทีนี้อันที่สองที่คุณฟังถามว่า
อืม
ทำความสะอาดยังไงนะครับ
วิธีการล้างหน้า ครับ
ก็สรุปอันแรกก่อนว่าเปลี่ยนบ่อยๆเลยเท่าที่ใจต้องการเท่าที่มีกำลังทรัพย์ในการเปลี่ยนแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็เปลี่ยนเท่าที่มีความเสี่ยงขึ้น
ค่ะ
BTS MRT ถึงออฟฟิศถ้าเป็นไปได้นะครับเปลี่ยนนะครับเพราะว่าละอองของคนอื่นจะอยู่ในนั้นโดยที่เรามองไม่เห็นด้วยตานะครับแล้วก็ถ้าเรารู้สึกไม่สะอาดจากภายในแล้วก็เปลี่ยนคือพวกนี้มันไม่เห็น
อืม
อืม
ด้วยตาเปล่าครับบางครั้งเราไปยืนโหน รถไฟฟ้าเนี่ยครับเขาไอเขาจามมันละอองมันลอยมา 1-2 เมตรสมมุตินะครับมันมาเกาะที่หน้ากากเรา
<clears throat> อืม
แล้วสิ่งที่เราทำก็คือเราก็ใส่อันนั้นทั้งอันบางทีก็จับหน้ากากดึงออกใส่กระเป๋าสะพายงานเข้า
อืม ใช่แล้วก็ไปจับหน้าจับ
ถ้าเป็นไปได้ก็คือ ถ้าเป็นไปได้ที่ผมทำอยู่นะครับก็คือผมถอดผมจะมี
อืม
บางครั้งเรากลัวเรื่องของความสิ้นเปลืองเราก็จะมีเป็นกล่อง UV นะครับหรือว่าเป็นตากความร้อนอุณหภูมิสูงๆหน่อยอย่างเช่นวางในที่แจ้งนะครับวางเอาไปเปลี่ยนอันนะครับวางเอาไว้แล้วก็ใช้อันใหม่แล้วก็พอถึงจุดนึงเราก็อาจจะวนอันเก่ากลับมาใช้ถ้ามันไม่เลอะมากถ้าเป็นแบบกลับมาใช้ได้นะครับแต่ถ้าแบบใช้แล้ว
อืม
ครับ
ทิ้งก็ไม่ควรกลับมาใช้ใหม่
อืม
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 อีกอันนึงก็คือการทำความสะอาดหน้า ต้องคิดซะว่ามันเหมือนคุณไปลุยฝุ่นไปลุยอะไรมาเลยคืออย่าไปคิดว่าแบบอุ้ยต้องทำความสะอาดยังไงทำความสะอาดตามปกติเลยครับเหมือนแต่งหน้าปกตินี่แหละครับ ก็คือหลังแต่งหน้าพี่เก๋ออกรายการยังไงคุณฟางออกรายการยังไงหลังจากใส่หน้ากากแล้วเราไปเดินออกไปข้างนอกไปห้างร้านตลาดสดอะไรกลับมาถึงบ้านปุ๊บถอดหน้ากากเสร็จเราจะรู้ลิมิตของเราว่าเราหน้าเรามันมากไหมเรารู้สึกว่ามัน
อืม อืม
อืม
วันนี้ฝุ่นเยอะเราเดินเรากำลังซื้อของอยู่รถมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านฝุ่นฟุ้งเต็มเลย ทำเหมือนปกติเลยครับก็คือ1ทำความสะอาดมือก่อนล้างมือให้สะอาดก่อนนะครับถอดหน้ากากก็
อืม
เอาหน้ากากออกนั่นแหละนะครับแล้วก็ล้างมือให้สะอาดเสร็จแล้วก็ เริ่มจากการใช้ถ้าคนที่มีโทนเนอร์นะครับที่มีตัวช่วยเช็ดฝุ่นเช็ดความสะอาดไม่สะอาดออกก่อนเนี่ยพวกการเช็ดพวกนี้
ครับ อืม
มันจะสะอาดกว่าการล้างธรรมดาอย่างเดียวเพราะว่ามันจะช่วยเช็ดสิ่งสกปรกตามพื้นผิวออกไป
อืม
บางครั้งการล้างฟอกเข้าไปเลยเนี่ยยังไม่เท่านะครับก็คือหาโทนเนอร์ที่เรามั่นใจที่เราถูกกับมันเช็ดก่อนล้างหน้านะครับเสร็จปุ๊บพอโทนเนอร์เสร็จปุ๊บใช้น้ำอุ่นๆนิดนึง
อืม
อืม
ล้างด้วยเจลหรือโฟมที่เราต้องการก็ได้ถ้าล้างบ่อยๆไม่ควรใช้อะไรที่มันแรงเกินไปเช่นสบู่ เช่นโฟมเป็นต้นอาจจะเป็นเจลสะอาด
อืม
อืม
เจลที่มันมีส่วนผสมของพวก ตัวยาน้อยๆหน่อยคือเราล้างได้บ่อยขึ้นนะครับล้าง
ครับ
อืม
เจลธรรมดาฟอกเสร็จอาจจะไม่ต้องถึงขนาดทาโทนเนอร์อะไรใหม่ก็คือพอล้างเสร็จอยู่กับบ้านแล้วก็เอาผ้าเช็ดผ้าขนหนูสะอาดสะอาดทิชชู่สะอาดซับ
ค่ะ
ก็จบละพอละอยู่ในบ้าน
อืม
นะครับแต่ถ้าเราอยากจะไปไหนต่ออยากจะแต่งหน้าต่ออยากจะทาครีมก็ทำไป นะครับแต่ถ้าเป็นยาครีมสิวครีม
อืม
whitening อะไรก็ตามแต่ไม่ควรทาทุกครั้งที่ล้างหน้าเพราะว่าหน้าเราจะรับไม่ไหวส่วนใหญ่พวกนี้
อื มอืม
อืม
เขาจะบอกเลยครับ
เช้าเย็นพอใช่ไหมคะคุณหมอ
ถูกต้องครับบางอย่าง once a day นะครับ once a day ก็คือ
อืม
อืม
บางอย่างแค่ก่อน before bedtime
ครับ
อืม
เช่น
ค่ะ
อ๋อ
ยาแต้มสิวบางตัวห้ามโดนแดดเป็นต้น whitening บาง
อืม ครับ
ครับ
ตัวนะครับทาแล้วต้องปิดไฟนอนคือไม่ควรโดนแสงโดยตรง
อืม ครับ
นะครับ
อืม
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นเช้าและเย็นวันละแค่2 ครั้ง
อืม ครับ
แต่บางคนบอกว่าอุ๊ย
อืม
ยาฉันหายหมดเลยเดี๋ยวฉันล้างหน้าวันนี้ออกข้างนอก4รอบล้างหน้า4ครั้งแต้มยาสิว4ครั้งพังครับ
พัง
<laughs> เพราะว่า
อ๋อ
หน้าพัง
มันจะหน้าพังมันจะ
อืม
burn ครับหน้ามันจะ burn ไหม้จุดที่เราไม่ควรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
อืม
เกิดปัญหาแพ้อื่นๆตามมานะครับ
อืม
อืม
อืม